เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อกำมือขวานะครับ ของหลวงพ่อเท่านั้นนะ จะเป็นวัตถุมงคลอะไรก็ได้นะครับ
นะหนูจะได้ไม่ขึ้น
ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะครับ วางแขนให้ราบกับพื้น โอ้โห หลาน หลานรักมาก
ตั้งเก่ง
ข้างหลัง
วางให้ราบกับพื้นเลย
ทำไว้
เอาแขนวางให้ราบกับพื้นนะครับ กำวัตถุมงคลไว้มือขวานะ
ไป มันก็ขับอาถรรพ์ไง บางคนฟังไปตรงไหน
แขนออกนะ
คนแก่ เด็กมันก็ไม่กลัวละ
เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับ กำมือขวาไว้ ใครที่ใส่เสื้อแขนยาวก็ถกแขนขึ้นนะครับ
กำไว้เลย อย่าเกร็งนะ
วางให้ราบกับพื้นเลยครับ นะครับ
อย่าเกร็งนะ
ถ้ามีอาถรรพ์ มีอะไรอยู่ในตัว มีสิ่งที่ไม่ดี ตรงที่ตัดออกมันจะเป็นสีเหลือง สีดำ ไป แต่คนที่มีเคราะห์นี่ พอตัดไปแล้วเนี่ยจะมีเลือดออกเป็นสีสัญญากรนะ วางแขนให้ราบกับพื้นนะ อย่าดึงแขนออกนะครับ ใครใส่เสื้อแขนยาวถกแขนขึ้นเลยนะครับ ถกแขนขวาขึ้น
อันนี้ฟันให้หนัก
อันนี้นะตูนบอกเองนะ
มัน ไอ้สองคนนั้นไปเตือนเนี่ย เมื่อไหร่จะตัดเคราะห์ไอ้ห่า มันชอบนะ เด็กมันกลัวด้วย
เอาวัตถุมงคลหลวงพ่อ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ใส่มือขวากำไว้ วางแขนให้ราบกับพื้น
นี่ไงหลวงพ่อ พอเอ่ยหลวงพ่อปั๊บร้องกรี๊ดเลยอะ
ก็ผีมีอยู่ไง
เอากำใส่มือ
โอ้ย
ขายหวยดีไว้มาก
ขายหมดแล้วครับ ใจดี ใจดีครับ ขายดีทุกคนครับ
คนที่มีอาถรรพ์นะ สังเกตดู 2 วัน 3 วันเนี่ยจะเป็นตรงที่ปากแผลนั่นจะเป็นสีดำหรือสีเหลือง นั่นคือมีอาถรรพ์ เอาเรามาไปหายนะ หลวงพ่อได้นำตามที่เรียนมาจากครูอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นศาสตร์วิทยาศาสตร์ทางจิตนะ
อุ้ย
เวลาท่านจะเดินไปหาหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อท่าน
ผมไม่กลับหลับไม่ก็ดี
เดี๋ยวมาอีกรอบพรมน้ำมนต์นะ
ยาวไป ยาวไป
ผู้หญิงไหนอยากได้น้ำมนต์ให้เตรียมขวดไว้ เพราะว่าหลวงพ่อท่านจะไปแทงใหญ่ให้ที่อยู่ข้างหน้านะ ให้ไปกรอกเอา เอาน้ำที่เรากินเสร็จแล้วก็เป็นขวด